สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รองเท้าโจมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นไซส์สามสี่สิบสองครับ แต่ผมใส่ไซส์สามสิบหกอยู่นะครับ นี่ครับ ผมสั่งวันเลยนะครับ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับท็อปฟุตซอลนะครับ รุ่นนี้นะครับ ดูข้างหลังครับ นี่ครับ soft นุ่มมากครับ ครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองใส่เล่นให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง หนังแท้ครับ นุ่มมากครับ เชือกเขามีเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมใส่เป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวนี้เราจะลองไปที่สนามกันครับ โอเคครับ สต็อปครับ ทำง่ายมากเลยครับนี่มันการแปะบอลนะครับ นี่ครับ มันจะแปะได้นุ่มมากครับ นี่ครับ
ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันไม่แน่นเกินไปครับ เราก็ใส่สบายด้วยครับ
ปกติถ้าเกิดใส่รองเท้าคู่นี้รองเท้าปกติที่ใส่อยู่ใส่ไซส์อะไรครับ
สามสิบแปดครับ อันนี้ขยับมาเป็นสามสิบหกครับ
สั่งไซส์สามสิบหกมาแต่ใส่ได้
ครับ
พอดีเลย
ถ้าปกติ สามสิบเจ็ดจุดห้า ผมจะแน่นไปแล้ว แต่อันนี้มันเป็นหนังแท้ครับเลยทำให้มันใส่สบายดี
เหลือเยอะไหมครับ เหลือเยอะไหม
ประมาณนี้ครับ
หนึ่งนิ้วโป้เต็ม
เกือบจะหนึ่งนิ้วโป้งครับ
ๆอ๋อ ใส่แล้วรู้สึกนุ่ม
นุ่มครับ soft soft อย่างดีครับ
ดูดเท้าดูดพื้นดีไหมครับ ดูดพื้นดูดบอลดีไหม
ดีครับ ดูติดเลยฮะ
โอ
ก็ดีมากครับ คู่นี้ก็ เป็นโจมาที่ soft ดีนะครับ หนังก็นุ่มครับ ใส่สบายไม่แน่นครับ ปกติผมใส่ไซส์สามสิบแปดขยับมาเป็นสามสิบหก ผมรู้สึกว่ามันดีมากครับ ผมครับ รู้สึกว่าใส่สบายมากเลย